สวัสดีครับผมเพจอุปกรณ์ประกอบอาชีพนะครับผม 081-634-651 นะครับ 094-4353584 นะครับ ก็ หลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับ เกือบปีได้นะครับ ที่ผมตัดสินใจว่าจะไม่ลงคลิปนั่นนะครับผมก็ตัดสินใจอย่างนั้นจริงๆนะครับ แต่ว่ามีคนกดไลค์มาท่วมท้นเหลือเกินนะครับ กดไลค์มาเกือบหมดเลยด้วยซ้ำ 99% ด้วยซ้ำนะครับ มีเปอร์เซ็นต์น้อยๆเดียวที่ไม่ต้องการให้ผมลงนะครับ ดังนั้นผมต้องฟังความคิดเห็นคนส่วนใหญ่นะครับ อันนี้ก็เป็นตัว หั่นตะไคร้นะครับ มาแบบใหม่ จริงๆผมก็ไม่ค่อยชอบนะครับ ตัวเนี้ยให้ผมแนะนำจะเป็นตัวเก่ามันดีกว่านะ มันดูก้องแก๊งไว้นะครับแน่ๆมันก็จะเป็นตัวนี้ดัน ปกติมันจะเป็นคันโยกใช่ไหมที่เราเห็นกันแบบเมื่อก่อนเป็นคันโยกใช่ไหม แต่ตัวนี้มันจะดันรู้สึกว่ามันจะฝืดมากนะ ไม่รู้ว่าใช้ไปนานๆมันจะเป็นยังไงหรือเปล่า หรือใส่ถูกทางหรือเปล่านะ แต่ก็น่าจะถูกทางแหละ นะครับภายในนะครับ จานนี้อาจจะใช้กับตัวเก่าไม่ได้นะ ใบมีดเหมือนกัน ใบมีดก็เปลี่ยนใหม่ นะครับ ใบมีดเก่าจะเป็นแบบ ครึ่งวงกลม อันนี้ จะโค้งเยอะไปหน่อย นะครับ อันนี้นะครับผม เนี่ยจานเก่ามันไม่น่ามีตัวนี้นะถ้าผมจำไม่ผิด แต่สายพานใช้สายพานคีมตัวเดิมนะครับ ใช้สายพานคีมได้ แล้วก็ นะครับมอเตอร์เขาบอกการันตีว่าประกันรับ3ปีรับประกัน3ปีนะครับ แต่ก็ต้องส่ง แต่ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเขาจะรับประกันยังไง แต่เครื่องเขาก็ชัวร์แล้วครับผม ข้อดีคือเครื่องเขา ปัญหาถือว่าน้อยนะ ถ้าเทียบกับยี่ห้ออื่นนะ ปัญหาน้อยแล้วก็หั่นดี แต่ผิดที่ตรงที่เขาไม่น่าทำมาเป็นทรงนี้นะ น่าจะใส่ ด้านนี้น่าจะดีกว่านะ อย่าไปใส่ด้านนี้นะ ด้านนี้น่าจะดันได้ดีกว่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ว่าอันกดผมว่ารู้สึกว่ามันจะมีน้ำหนักมากกว่านะ อันนี้ก็ มันหนักอ่ะ มันสามารถทุ่นแรงแล้วนิดนึง แต่อันนี้อาจจะได้ดี แต่ว่า นะ แต่อย่าไปใส่ตามลายมันนะ ตามลายมันจะหลวม นะ มันจะแน่น ตามลายมันจะแน่น มันต้องกลับอนูนขึ้นบนหน่อยนะ จะพอดีนะครับ นี่ครับ ก็มาเปิดดูพร้อมๆกันเลยนะครับผม ตัวนี้จะมีตัวเล็กตัวใหญ่มั้งครับผม แต่ที่ผมขายอยู่เป็นตัวใหญ่นะ ราคาเท่ากันกับเมื่อก่อนนะครับ 19,000 บาท นะครับ ไม่ต้องมาซื้อที่ผมก็ได้นะครับ เอาซื้อที่สะดวกนะครับ ไม่เคย อยากให้ใครมาซื้อเยอะแยะขนาดนั้นนะครับ เราทำคลิปเพื่อให้คุณตัดสินใจได้ ไม่ต้องมาโทรมาแกล้งถามราคานะครับ เพราะว่าผมบอกอยู่แล้วทุกคลิปนะครับ ไม่งั้นจะโดนผมย้อนไปนะว่าให้กลับไปดูคลิปนะครับ เดี๋ยวก็จะไม่พอใจกันอีก นะครับ ถ้าคุณดูจบอะคุณไม่ต้อง โทรถามผมได้เลย ยกเว้นจะซื้อจากอะไรก็แล้วแต่นะครับ ทักเข้ามาในเพจในไลน์ร้านได้เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวเครื่องยังคงเป็นความเป็นมีเนียมอยู่นะ ยังความเป็นมีเนียมอยู่แต่ก็ มีสแตนเลสบ้างบางส่วน นะครับ เนี่ยขาเป็นสแตนเลสก็ถือว่าหนาใช้ได้แต่ว่าทรงมันลักษณะยังไงไม่รู้แหละ อาจจะดีก็ได้นะครับก็ไปลองใช้กันดู แต่เครื่องนี้มันก็ดีแหละยี่ห้อเนี้ยนะครับ หลักๆก็ประมาณนี้นะครับผม แต่จานผมว่าไม่น่าใช้กับอันเก่าได้ใบมีดไม่น่าใช้อันเก่าได้สายพานยังใช้สายพานคีมเหมือนเดิม นะครับมีเนียมข้อเสียคือมันไม่ค่อยสวยถ้ามันทำสีนี้นะเนี่ยมันจะเป็นกะๆด่างๆเนี่ยเขาจะหล่อมา เห็นไหมครับ มันจะเป็นแบบ ตามดตาแมวอะไรพวกนั้นนะครับ นะครับผมต้องทำใจนะครับซื้อพวกมีเนียม จะไม่เป็นสนิมนะครับไม่เหมือนเหล็กนะ ราคาก็อาจจะแพงเพราะตรงนี้แหละนะครับ แต่ถ้าผมชอบตัวเก่ามากกว่ามันดูหนักมันดูแน่นกว่าแต่ตัวนี้ก็โอเคแล้วครับผมมันไม่มีทางเลือกแล้วตัวเก่าเขาไม่ได้ผลิตแล้วนะครับก็ สนใจก็ติดต่อได้นะครับ ตามนี้แล้วกันนะครับผม 19,000 บาทมีร้านเดียวนะครับ มีร้านผมร้านเดียวนะครับใครที่เอาไปคลิปไปให้ดูได้นะแต่บอกลูกค้าให้ชัดเจนนะครับขอบคุณมากสวัสดีครับ